เนมซี
อ่ะมาเจอ mage
พบกับแมดดี้
เริ่มเกมได้
มาสนุกกันดีกว่า
โอเคดีอยู่ <coughs> โอ้ ต้นเกมเรานี่ดีมากถ้าได้ drop หนึ่งมาอีกตัวนึงเยี่ยมเลย1 ใน 100 ล้านผู้เล่น เกมนี้ถึง100 ล้านด้วยหรือใช่ หน่อยแน่จะพวกซื้อ skin เราจะจัดการคนนี้ให้เกลี้ยงเลยครับโทษฐานที่ซื้อ skin มาใช้ ที่จะเอาแต่ความสวยงามจาก skin อย่างเดียวใช่ไหมเจ้าเมดิฟ มา เริ่มหนาวเดี๋ยวปิดแอร์แป๊บนึง หมายความว่าไงครับผมเนี่ยนะ พูดผิดพูดใหม่ได้นะ
หรือว่า
งอ หา spell อย่างนั้นเหรอ ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่า deck ของคุณเนี่ยคืออะไร get แล้วอย่าไป get สิครับนายบอทอย่าไป get กับข้อความแบบนั้นสิครับ
น่าสนใจ
โอเค ว้าวนี่สิน่าสนใจกว่าทำลายใจหน้ามันทิ้ง บอทมันก็พูดไปอย่างนั้นแหละบอทมันก็พูดไปเรื่อยอะ บอทเนาะบอท เล่น secret สิครับ กริ๊ง เดี๋ยวเปิดโอกาสให้เล่นเยอะๆเลย secret อะ แต่ลองเล่นดูสักอันหนึ่ง จั่วการ์ดเหรอเฮ้ยมันจะสกปรกเกินไปแล้วนะผมไม่รู้หรอกนะว่าคุณอยากจะทำอะไรกันแน่ โอเคแต่ว่าผมมีใบเยี่ยมๆอยู่ จริงๆจะ tap ไหมตาเนี้ยถ้า turn นี้ tap ก็ไม่เสียหายนะเนาะผมไม่อยากจะเล่นเจ้านี่อย่างนี้ คือถ้ายังไม่เจอ Spellstone อีกอันหนึ่งอะผมก็ไม่อยากจะเล่นเจ้านี่ สวัสดีครับไม่ได้เข้ามาดูนานใช่ไหม
หน่อย
ถึงจะไม่ได้ดูนานแต่เข้ามาดูก็ไม่เป็นไรสนุกเหมือนเดิมครับ โฆษณาตัวเองเต็มที่ สนุกเหมือนเดิม วันนี้เราแพ้มั่งหรือยังเนี่ย เราไม่แพ้เพราะว่าเจอทั้ง DC Hunter
วิทยาศาสตร์ชนะทุกสิ่ง
เราเจอ DC Hunter นะและเราก็ มันสามารถป้องกันไอ้นี้ได้แปลว่ามันคิดจะเล่นในใบนั้นแน่ๆมันคิดจะเล่นไอ้ใบนั้นอะ ถ้าเราชิงฆ่ามันก่อนก็ไม่เร็วเหมือนกัน ผมรู้มันจะเล่นอะไร มันจะเล่นในใบ summon แต่ถ้าให้มัน summon มา ตอนนี้ผมไม่มีคำตอบสู้กับมันไง
แบบนี้เป็นไง
ถ้าตอนนี้ผมไม่มีคำตอบผมควรจะเล่นคำตอบมันซะตอนนี้ แต่ถ้าทุกอย่างเราติต่างไปเองอะมันจะเป็นยังไงไง อย่าเลยอย่าไปประมาทใบนี้ไม่อยากเสี่ยง จากใจเลย turn ต่อไปผมไม่มีอะไรใช้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นผมต้องเอา minion on board เนี่ยใช้ผมต้องใช้งาน minion on board ครับ เพราะ turn 5ต่อให้ใช้ The Coil ผมมี6 mana ผมก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดีกับไพ่บนมือนะตอนนี้ยกเว้นเขาเล่น secret แล้วผมกิน secret อันนั้นโอเค แต่ไม่เขาพยายามที่จะ spell ยิงให้ตายดีนะที่เราทำลายมันทิ้งไปก่อน โอ้โหแม่นจังขาด1ตัวฮะเล่น arcane ต่อเลยเหรอ ไม่โดนครับไม่โดนครับโดนจนได้ มีอีกอันหนึ่งเหรอนี่เขาคิดจะยิงเราจนตายเลยปะเนี่ย แย่แล้ว แต่ ทำไมเขาไม่แบบโอ้เยี่ยมเขาไม่ใช้พวก spell ก่อนนะหมายถึงว่าพวก buff spell damage อย่างเงี้ย คือถ้าเขามีพวกเฮ้ยไม่น่าเล่นเลยอะ turn นี้ไม่แน่ไออาวุธสกปรกอันนั้น ไอ mage แบบเนี้ย มันต้องมีแน่ๆ ผมไม่ tap แล้วอะผมไม่กด life tap แน่ๆM16 mage ทำไมมันนิ่งไปแล้วอะ ทำไมมันนิ่งไปแล้วอะ มันกำลังดีใจที่ผมเล่นไอ้เจ้าอูสเนี่ยออกไปใช่ไหม มันกำลังดีใจแบบว่าเฮ้ยอูสไปแล้วไม่มีใครทำลายอาวุธของเราได้ แล้วมันก็จะเล่นอาวุธนั้นออกมาครับคลิกแล้วมันก็จะถล่มเวทใส่เราในสองสามตา อ๋อมันคิดจะถล่มเวทจริงด้วย มันคิดจะฆ่าเรา นี่คุณคิดจะฆ่าผมนี่ ใบทอนเซเลบเบลเชอร์ อุ้ยใบนี้เราก็ยิ่งตายเข้าไปใหญ่สิแต่มันก็เป็นหนึ่งในใบที่ช่วยให้เรา buff Spellstone นะ ต้องเล่น มันมีโอกาสให้ผมฮิว7ไงผมเสีย2แต่บวกจาก5คือ ได้ minion on board นั่นแหละแล้วก็มีโอกาสที่จะฆ่า minion เขาด้วย7 damage ได้ มันคิดจะ spell เราจนตายครับ แต่เขาก็เขา down ชีวิตตัวเองเหมือนกันถ้าเขายิงไม่ตายไอ้ on board ผมเนี่ย7 damage ทุก turn ก็จะสวนกลับคืนเข้าไปเหมือนกัน7 7 7 7แล้วผมก็มี surprise attack อย่างเจ้า นี่ด้วย Enforcer ครับ
ว่า
อีก3ถ้า7กับ10รวมกันเอ้ยบวก7กับ3รวมกันก็เป็น10เพราะฉะนั้น7 7 2 14 14 2 turn เขาตาย3 turn ผู้ผิด turn นี้ถล่มอีก turn นึงถล่มอีก turn นึงตายเลยแต่มันก็เยอะอยู่นะแต่นั่นคือในกรณีที่เราไม่ได้เล่นบ้าอะไรเลย ไม่ได้เล่นอะไรเพิ่มลงไปถ้ามันไม่มีจริงๆมันก็เล่นไม่ได้เนาะ ขอ list หน่อยใช่ไหม list เดี๋ยวให้ดู Mana Wyrm ตัวนี้เป็นตัวที่เหมาะที่จะเอาไอ้ Spellstone ยิงใส่มันมากแต่ถ้าเขาเล่นแค่นี้จะกลัวไหม Fireball Fireball ก็ฆ่าผมได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นผมต้องทำลาย Fireball เขาทิ้งครับ
กินจังเลย
Mana Wyrm เนี้ยไม่เป็นไรนี่เป็นหนึ่งในตัวที่น่าใช้ใส่เหมือนกัน ผมได้ฮิวไง จริงๆอ่ะผมควรจะเอาเจ้านี่ trade ใช่ไหมแล้วก็ตีแต่ว่าผมกลัว Fireball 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 Frost Bolt อะไรอย่างเงี้ย ไม่ก็ Fireball จ่าย3มันมีวิธีเยอะอะเราสู้ฮิวไปเลยดีกว่า
สุดยอดการค้นพบเลย
เล่น secret สิ
เรามีความ
เยี่ยมจ่าย0เล่นมาให้หมดเลยครับ ฮึบอีกทีโอ้โหหมดแล้วใบเดียวเองเหรอ ขอเหอะนะ เพื่อ thank you ถ้าเราถล่มหน้าล่ะ5 9ปักเข้าไปเหลือ7
เจ้าทำได้ดี
มันแน่นอนอยู่แล้ว
ขอจูบหน่อย
อ่ะ ไม่เทรดด้วยผมจะฆ่าคุณ เพราะคุณคิดจะทำ damage ใส่ผมแบบรุนแรงก่อน deck อย่างเงี้ยไม่มี Flame Strike เขาเน้นจะฆ่าเราให้เร็วที่สุด ที่เขาพลาดนะผมว่าเขาพลาดเพราะเขาเล่นในตัว spell damage เร็วไปนิดนึง เท่านั้นเอง คือถ้าเขารออีก turn นึงเขาค่อยเล่นแล้วก็ใช้มันก็ยังดีกว่า เพราะเขารู้อยู่แล้วว่า Warlock อ่ะ จะ เล่นใน wild ด้วยอ่ะการที่ทำ damage 3เนี่ยฆ่าเจ้าตัว 4-3 เขามันเยอะเหลือเกิน คิดง่ายๆเลยนะ Dark Bomb ก็ฆ่าได้แล้วใช่ไหม
น่าสนใจ
แต่เขาก็คงคิดว่าผมอาจจะไม่มีอะไรอย่างงี้ Spellstone ก็ฆ่าได้และ turn นั้นผมมี4 mana ด้วยพลาดนิดนึงนะ ตกทอดมาให้เขา ทำอะไรไม่ได้ผมอย่างนี้ไง เดี๋ยวเขาก็คงจะยอมแล้วล่ะ ไม่งั้นเขาคงเล่นในมือถือคงปิดมือถือไปแล้วตอนนี้
น่าสนใจ
เราจะรวยกันแล้วโอ้ยถ้าเด็กนี้ทะลึ่งใส่เราจะรวยกันแล้วก็โอเคนะ
หรือว่า
เพื่อ trade แบบคนเล่นไม่ค่อยเป็น จัดการเขาเลยไม่อยากเสียเวลา ผมไม่ปล่อยคุณหนีหรอกผมจะต้องตายครับผมจะต้องเห็นฉากคุณระเบิดบึ้มอย่างนี้ครับDC Hunter อีกแล้ว
พบกับเร็กซ่า
ออกลากันเถอะ
มาสนุกกันดีกว่า
Hellfire น่าเก็บ <coughs> เขาไม่ DC หรอกผมพูดไปงั้นแหละ โอ้โห Hellfire น่าเก็บทีมาเยอะเลยนะ Hellfire น่าเก็บ โผล่มาซะอย่างกับอะไร โอเค โอ้เยี่ยม
เอาหนังสือ
ฮ่อชอบมาก เล่น Secret มาเยอะๆสิครับ เจาะเหรอ
น่ากินจังเลย
อู้เดลโทฮันเตอร์เยี่ยม Auto Chess เดี๋ยวคงจะเล่นแหละ อู้ ทำอะไรเลยอ่ะ ถามจริงคุณจะมีหน้าที่ในการเจาะผมอย่างเดียวนั่นหรอโอเคผมทำลายดูไพ่ของคุณอีกใบหนึ่งแล้วกัน ไปตรงกลาง
น่ากินจังเลย
โอ้
ขอ จูบหน่อย
bye bye คุณเล่น secret สิ ลองดู ไม่เสียหายอะไรหรอก มันน่ารำคาญ กูราน จริงๆอยากจะ trade มันนะเพราะผมไม่อยากให้เขา นี่มัน ผมไม่อยากให้เขา จะ trade ไหมถ้าเราไม่ trade ถ้าเรา trade ไว้ตัวเดียว ผมกลัวเขา adapt มันไงถ้าเรา trade ไว้ตัวเดียว ไม่ว่าอย่างไงไม่ถ้าเราไม่ trade ไม่เรา trade ไว้ทีหนึ่งก็พอ ถ้าเขาเล่นอีกตัวหนึ่งเราก็ Hellfire turn ต่อไปไม่จริงๆ มันไม่จำเป็นต้อง Hellfire ก็ได้ถ้าเขาตีมาจริงๆอ่ะมันไม่ตายแล้วเราต้องตีไว้ตัวหนึ่งใช่ใช่ใช่ผมว่าต้องตีไว้ตัวหนึ่งตีอย่างเงี้ย
ขอจูบหน่อย
เพราะว่าการที่ตีอ่ะ มันเหมือนกับว่าผมได้ใช้การโจมตีไปแล้วทีหนึ่งถ้าสมมติว่าเขาเล่นเจาะมาแล้วเขาก็ไม่ทำอะไรต่อ
ถูงไส้
Celebelcher โอเคเขาตีไม่อ้าวเขาเลือกที่จะตีด้วยแฮะโอ้แปลกแฮะยิงเก็บไว้ก็ไม่เห็นเป็นไรเลยอ่ะ
มัน
ไม่เจอสักทีฮะ ไอ้เจ้า Spell Stone ความสามารถของ Spell Stone ได้จาก Hellfire เท่านั้นแล้วนะเนี่ย กับ Enforcer 2 ตัว HP ผมก็จะต่ำเข้าไปอีก แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก อย่าไปกลัว เล่นตัวใหม่แล้ว trade ไป การเหลือ2-1ไว้ผมว่ามันไม่ค่อยมีประโยชน์ยิ่งโดนUnleash the Hound ก็ยิ่งแย่ และทำให้มันเหลือจ่ายเท่านี้ก็โอเค แย่เลยอย่างนี้ โอเค Defier ก็จะเผาใช่ไหมไอ้นั่นก็จะเหลือปัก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 ไม่ตาย ถ้าใช้คู่กับ Hellfire ตาย ถ้าผมใช้ไปก่อนสมมุตินะ ฟึม1 2ตัวไม่มีประโยชน์ ถ้าเราเอา2ตีมันก็จะได้1 2 3มันก็จะยังไม่ตายขาดอีกกระตีนึง
ดำดำ
ไหนๆมันก็ต้องใช้ทั้ง Hellfire ด้วยก็ต้องใช้อะนะ ไม่ดีเลยอะผมไม่ได้ Siphon Soul turn นี้นี่แย่มากเลย เพราะเจ้า Celeste Belcher น่ารำคาญ ถ้าเขาไม่ trade เมื่อกี้นะ ถ้าเขาไม่เอา Celeste Belcher ตีเจ้า2-4แล้วนะ จะดีมาก ตีให้มันเป็น1ใช้ Defy แล้วก็ใช้ Hellfire แล้วไม่ได้ โอเค ไม่มีผลอยู่ดีนี่หว่า โอเคคิดผิดเมื่อกี้คิดผิด งั้น trade ไปแล้วก็ใช้ Defy ใช้ Defy ตอนนี้แล้วก็ใช้ Hellfire
แบบนี้เป็นไง
ต้องยอมอ่ะผมยอมให้ไอ้บ้านี่อยู่ on board นานไม่ได้ <coughs> แต่เราอาจจะตายแล้ว การเล่นสู้กับ Hunter และพลังชีวิตเราเหลือแค่นี้เป็นอะไรที่เสี่ยงมาก ถ้าเขาเล่น Beast Kill Command Kill Command นี่ผมว่าจบ
ความอดทนชนะทุกสิ่ง
อะไรอะ combo Devil โอ้ยจบกัน Devil Saw เพียบเลย แล้วก็ Proc Devil Saw อีกใช่ไหม จบ แพ้ มันแพ้อยู่แล้วอ่ะ เพราะเราไม่สามารถที่จะต้านได้นานขนาดนี้หรอกยอม
ยอดเยี่ยม เจ้าชนะแล้ว
ดีจ้าเพิ่งมาดู stream ครั้งแรกครับผม
เนมซี่พบกับอันดุอิน
แสงสว่างจะนำเราสู่ชัยชนะ
มาสนุกกันดีกว่า
เจอพรีสอะไรอะไรอาจจะดีขึ้นก็ได้ No โอ้ยทำไมใบแบบใจหนักๆมันอยู่บนมือบนนานนาน เป็นเพราะพลังเราน้อยลงแล้วหรืออะไรหรือเปล่า
สวัสดีปีใหม่
เฮ้ยใจหนักกันมาอีกแล้ว โอเคอยากได้ Spell Stone ครับ พูดอะไรเราได้อย่างนั้นจริงๆนะ เล่นนี่ไปเลย Priest มันคงไม่มี weapon ที่น่ากลัวหรอกเนาะไม่ต้องไปกลัว เล่นเมือก turn ต่อไปจะได้ tap สบายๆสร้างปัญหาให้กับเขาเล็กๆน้อยๆครับว่าแบบว่าเฮ้ย ถ้าคุณเล่น minion drop 3มาเป็นไปได้สูงนะว่าผมจะเอา 3-3 trade ได้ นอกชัย cleric เล่นมาผมก็ trade สบาย ลองดูแล้วเขาเล่นเลือกที่จะไม่ทำอะไรโอเคได้ Spellstone ดีละ buff Spellstone ก็จะทำ damage 5แล้วก็ heal ด้วยดี ทีนี้คุณจะทำยังไงล่ะครับคุณแจ็ค heal ผ่าน Big Priest แน่ อย่างนี้น่ากลัวแล้วผมต้องรีบจบเขาให้ได้โดยเร็ว โดยการ แล้วเขามี The Coil ด้วยเพราะฉะนั้น turn ต่อไปเขาคงใช้แล้วเนี่ยมาแล้วมาแล้ว ผมต้องไม่สนใจสิ่งที่เขาโยนลงมาแล้ว go face เลยครับ หวังให้เขากดได้บานอ่ะ เผาแค่นี้เองอย่างนี้สบายมาก damage ยังไม่ได้หายไปไหนเท่าไหร่ครับ เล่น Celestial Belcher ดีไหมไม่เสี่ยง pain เล่นนี่แหละ ผมเดาว่าเขาเป็น big ไงก็เลยบุกเลยดีกว่า ลุยเลยดีกว่าน่าจะดีที่สุด Holy Nova แม่ร้ายนะ นี่คุณจะยื้อผมด้วยการใช้ spell ใส่ผมอย่างเดียวใช่ไหม Spellstone ได้รับทำการ buff ให้เป็นระดับเต็มได้ใน turn นี้เลย ซึ่งจำเป็นไหม จำเป็นก็ได้อย่างน้อยได้จั่วการ์ดเพิ่มอีกใบ เต็มเลยครับทีนี้ โอเคเพิ่มนี่เข้าไปอีกแล้วเขาตี <coughs> การที่เพิ่มอ่ะขอแค่เพิ่มตัว minion HP 4เท่านั้นแหละ เขาน่าจะมีการ์ด clear board เยอะ พวก Holy Nova หรือว่าไอใบกรุเมื่อกี้อีกอะถ้าเขาใช้กรุมันทำ damage 3ผมยังมีอีกตัวนี้กระแทกหน้าเขาไปเรื่อยๆก็แล้วก็เป็นการ set demon ครับถ้าตายผมก็เล่นไอ้นี่ได้ดีขึ้นโอเคเอาเข้า deck โอเคผมพอจะเดาได้แล้วว่าเขาคือ deck อะไร โอ้ยมันกลับมาเว้ยแต่กลับมาก็ไม่ค่อยดีนะเพราะว่าผมจะเจ็บไง <coughs> แต่ไม่เป็นไรเล่นไปเถอะอย่างน้อยมี Celestial Belcher
ปั่นป่วน
minion taunt ของผมมันเข้าไปอยู่ใน deck หมดแล้วตายไปแค่ตัวเดียว Deathrattle ตายไปตัวหนึ่งคือไอตัวฮิว อีกตัวนึงมันโดนเข้า deck คือเขาไม่ได้เกรงกลัวว่า deck ของผมจะมีการมากกว่าเขา
นักรบแห่งแดน
เพราะเขาคงจะคิดจะทำ combo อะไรสักอย่างหนึ่งอยู่ โอเคฉลาดมากถ้าเขาไม่ทำอ่ะเขาจะเสีย โอเค ถ้า Slade Belcher 2ตัวนี้ตาย น่าเล่น Ensort มาก เขาจะเอาเข้า deck ใหม่ก็ได้ value ผมจะสูงมากเลยอะแต่ เล่นกูดานก็ไม่เลวเหมือนกัน เพราะว่าผมจะกดดัน3 damage ทุก turn ทุก turn ทุก turn ได้ครับ เขาหา Psychic Scream แล้วเขาจะใช้อีก ไม่เขาใบ้ไม่มีปัญหาพวกนี้โดนใบ้ไปผมไม่กลัวตราบใดที่ damage ยังมี on board ก็โอเค นั่นอะไร จ่าย3เหรอ โอเคค่าครับ ผมเล่นEnsort ดีกว่า น่ากลัวกว่า ถ้าเขาจบด้วยการเล่นแค่ Psychic Scream ก็โอเค ถ้าเขาไม่มี เพราะเขาใช้ไปแล้วใบหนึ่ง เป็นไปได้น้อยเหมือนกันที่เขาจะมีอีกใบหนึ่ง ผมก็ถล่มหน้าเขาเขาก็ระเบิด บิ๊กจริงด้วย แล้วก็ได้บานจริง ๆ ด้วย เนี่ยผมบอกแล้วคุณจะต้องได้บานเท่านั้นจากการบิ๊กอะ
แห่งปีศาจ
Witch King
จงตื่นขึ้น
ผมมีเท่าไหร่5 9ชนะแล้วใช่ไหม ชนะ เล่นเจ้านี่เผาฟู่แล้วก็ยิงตุ้ม แล้วก็ผ่าผ่าผ่า5 9เฮ้ยใช่ไหม9 10 1 2 3ใช่ชนะ เยี่ยม พิว พิวผู ฮัลโหล มามามิยามามามิยาเออ BM ไม่ต้องตีเดี๋ยวมันก็ระเบิดไปเอง ใช่ไหม สนุก สนุกมาก แท็บสนุกตีมัน เรากดดันเขาดีมากเลยนะเขาทำเขาไม่กล้า
MC พบกับเร็กซ่า
อยากเห็น Ensort Paladin Ensort คือตอนนี้ Paladin เนี่ยผมไม่ค่อยอยากเล่นเท่าไหร่ เพราะว่าผมอยากจะมาเก็บ win ของคลาสอื่นๆบ้าง ใช่ไหมผมก็เลยอยากจะเก็บแบบ Warlock Rogue อะไรอย่างเงี้ย แอบดีนะเนี่ย ทำลาย deck เขาก็ไม่เป็นไรหรอก
สวัสดีปีใหม่
จ้า
สวัสดีปีใหม่
ทำไมฟันข้าถึงได้แหลมนักนะ
ไอ้บ้านี่อีกแล้ว
น่ากินจังเลย
ทำลาย
ยอดเยี่ยม
ให้เมนหายไปเยี่ยมคราวก่อนในตัวนี้ทำลาย Ensort ของ deck Hunter ครับ ไม่อยากจะรู้ว่าคุณสามารถทำลายไฮเมนให้ผมได้ด้วย Adapt ว่าละน่าเกลียดขอให้ได้ Adapt ไร้สาระ โอ้มีสาระเลยแหละ
กินเจ้าได้ถนัดไงล่ะ
น่ากินจังเลย
แหมโอ้ย Tundra หายไปนี่ลดความน่ากลัวของ deck เขาไปได้เยอะเลยนะ ในกรณีที่เขาเล่น Tundra on board แล้วผมไม่มีคำตอบให้กับมันอ่ะ นั่นคือจุดที่แย่มากสำหรับชีวิตผมที่จะเจอ เขาคง trade อ่ะ ผมก็ต้องใช้ Spellstone ฆ่ามัน พลาดินหมดศรัทธาแล้วครับมันก็ไม่หมดหรอก ไปเล่นเซเลเบลเชอร์เล่นนี่แล้วก็ปังปุ้งปัง ยังมีโอกาสอยู่ คือเรายังมีโอกาสแบบไม่รู้สึกโดนกดดันที่เราตามอยู่เนี่ยเราจะ หยุดการถูกตาม
ทำไมฟันข้า
ต้องมาเป็นผู้ตามด้วยใบนี้ครับก็อดเฟรย์
ได้แหลมนักนะ
ไม่เป็นไรใบนี้สามารถหยุด damage on board ได้ ต้องเอาทั้งตัวมาตีมันเว้นแต่ว่าเขามีการ์ดเสริม ผมจะเล่นอะไรก่อน ผมควรจะเล่นอะไรผมควรเล่นเจ้านี่
โอ้โซ่
เพราะว่าถ้าเราเล่นในนี่นะถ้าเขามีไอใบเจาะ3แล้วก็ เอาเป็นว่านี้ดีกว่าอย่างน้อยผมก็ต้อง proc ไอ้นี่ออกมาให้ได้ก่อน เธอหน่อยผมเล่นนี่แน่ผมอยากให้เขาเล่น secret อะไม่มีเลยเหรอ Kill Command โอเค อย่างน้อยก็ยังจะมี1-2 มาคอยทาน damage จาก 3-2 ได้ทีหนึ่ง คริง โอ้โหไม่กริ้งหัวฮะ โอ้อย่างเงี้ยเขาเจาะเขาทำ damage ใส่เราทุก turn เลย โอเคทำลายการ์ดใจหนึ่งไหม
ข้าหิว ข้ากินเจ้า
โอเค ก็ยังดี อย่างน้อยเจ้าเนี่ยมันยังอึดกว่าไอ้เจ้านี่ถึงแม้ว่าเจ้านี่ให้ heal แต่ถ้าโดน Kill Command หรือโดนใบผมจะเสียใจกว่า อันนี้มันหมายถึงว่าผมพร้อมจะ trade คุณแล้วนะ ถ้าเขาเล่น Highmane turn นี้ เสร็จเราถ้าเขาเล่น Highmane เสร็จเราเจ้านี่1เจ้านี่2 3 Highmane ตาย4มันก็ตายไอ้ลูกหมาตายด้วย ถ้าเขาเล่น Highmane เขาผมจะได้บอร์ดคืน บอร์ดคืนที่ว่าคือผมจะโยน 4-4 ลงไป on board และบอร์ดเขาเกลี้ยงอะนั่นแหละ แต่ถ้าเขาไม่ทำผมอาจจะ trade นี่คือถ้าบอร์ดเขายังแบบคงอย่างนี้นะผมจะ trade นี่แล้วก็เล่นในเจ้านี้ ถ้า Highmane คือผมได้4 damage ฟรี โอเค โอ้เขา trade
กินเจ้าเนี่ย
โอเคผมต้องใช้อยู่ดีเนาะ1-2ฆ่าไปเลย อย่างน้อยอย่างที่ผมบอกผมหยุดเขาแล้วผมก็ได้ฮิวด้วยไงเอ้ยได้บอก ก็เฟร ผมอยากเห็นคนเล่น Secret จังอะไม่เคยมีใครเล่น Secret แบบ Hunter ไม่เคยผมไม่เคยได้กิน Secret ของ Hunter เลยนะ เล่นให้ดูหน่อย หมาสกปรกแล้วก็ นกงี่เง่าหนึ่งตัวแล้วก็เจาะหัวเรา Dreadlord ว้าวเอาซี่
ปล่อยข้า
นอนโสโครก
นี่อะไรสองตัว
นอนโสโครก
เผา จริงๆเขาเสียคือ command ไปแล้วหนึ่งอ่ะผมไม่น่าจะต้องกลัวนะผมน่าจะแบบ tap สบายๆได้ด้วยซ้ำ ไม่มีปัญหาโดนเผาก็ตายแล้ว โดนเผาจาก Dreadlord ก็ตาย ไอ้นกนี่โดน trade จาก 4-1 ก็จบเหมือนกัน คุณทำเพื่ออะไร ขอเช็คดูซิเช็คเรตติ้งก่อนว่าเขาจะทำทำไม เพราะเจ้านี่ตายฟรี เว้นแต่เขาจะ kill command ในนี่ นี่ก็ไม่รอดอยู่ดีอะผมจะติดเอาผมก็จะเล่นนี่ มองโอ้ trade อย่างนี้ก็ไม่มีประโยชน์ปะ ต้อง trade อย่างนี้มีประโยชน์สุดเยี่ยม อย่างน้อยคุณก็เล่น ตามที่ผมคิดว่าดีแต่ถ้าผมสร้าง taunt ขึ้นมาในตอนนี้ล่ะ Defire
วิญญาณเจ้าเป็นของข้า
เนื้อใน
พลาด ผมไม่น่าไว้ริมนี้เลย ต้องไว้อย่างนี้ <coughs> ในกรณีที่เขามีกัดสองทางอ่ะ 4-5 จะรอดไง Dreadlord ตายยังจะดี เก็บ 4-5 taunt heal ดีกว่า มี Dreadlord 4-2 ไง
จงมาหาข้า
ดีตัวนั้นไม่มีประโยชน์ไม่มีผลอะไรเท่าไหร่ในตอนนี้ไม่น่ากลัวเว้นแต่เขามีทุนร่า แต่ถึงมีตอนนี้ผมก็ไม่กลัวเพราะ taunt ผมค่อนข้างแข็งแกร่งผมจะเอาคืนคุณแล้ว หวังว่าจะจั่วได้กูดานนะ ถ้า top deck ได้กูดานนะ ไซโยนาระเลยอะ จบเกมเลยอะ เพราะว่าผมเบรกเกมเสิร์ฟเขาแล้วไง ดีไวชิล แต่ไม่ได้ครับเนี่ยผมจะยิ่งเสี่ยงเรื่องพลังชีวิตไปเรื่อยๆเนี่ย ถ้า tap จะดีไหมไม่ได้ถ้า tap มันน่ากลัวผมต้องฆ่าบอร์ดเขา ด้วยวิธีใดวิธีหนึ่งจะเก็บ taunt ไว้ให้ได้มากที่สุดแล้วกัน จริงๆก็อยากฆ่าไอ้บ้านั่นด้วย ก็ใบมันแล้วก็ trade แล้วก็ trade จริงๆเก็บ taunt ไม่ได้แล้ว ต้องยอมนะเอาตัวใบอะมาไว้ตรงนี้
เวทมนต์ช่วยเจ้าไม่ได้หรอก
ใบมัน แล้วก็ trade แล้วก็ trade เฟส <laughs> เธอต่อไปเขาจะตายไหมเขาโดน12 14 17เขาก็ไม่ตายผมมันจะใกล้ตายไปเรื่อยๆต้องเล่นไหมเจ้านี่เก็บไว้แหละ สวัสดีครับผมพูดดูทีมสดพี่ครั้งแรกเลยครับผม แต่ตอนนี้ผมกำลังตกอยู่ที่ในที่นั่งลำบากครับกับการโดนกดดันด้านเฮด ไม่เป็นไรถ้าเขาตี 4-3 ผมโอเค เขาเลือกที่จะ trade อย่างนี้แปลว่าเขาจะเอาอาวุธตีเจ้า Dreadlord ใช่ไหม โอเคได้ฮิวก็ดีใจจะแย่อยู่แล้ว ไม่แยะ โอ้ยอย่างนี้ Dreadlord ก็จบ โอเคมีแค่หมา2 2 1 ตัว 2 ตัว 1 1 2 ตัวพูดผิดถ้าเล่น Enforcer เธอนี้ก็น่าเกลียดไม่เลว เพราะผมจะต่อยมันอย่างหนักเลยเอาคืนด้วย Enforcer เนี่ยแหละ เขาคง top deck ไม่ได้แบบ คริงครัชอะไรอย่างเงี้ย อะไรอะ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 โอเค เฮ้ยไล่คู่กันดีไหมเนี่ย อะไรผมแพ้แล้วเหรอผมแพ้แล้วเหรอ นานี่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  อย่าปิดไว้ โอเค no คิวคอมแมนจริงด้วย ขี้โกง กูดันไม่มางงแง